สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนะเราก็ยังอยู่กับหนุ่มน้อยหน้าหวานนะคะซึ่งตอนนี้ก็ ตุ้งติ้งไปแล้วนะคะ ก็คือน้องได้ทำการตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องจะมาลุยคอนเทนต์การเข้าขันทีนะคะ เพราะว่า ในคลิปก่อนๆนั้นทีมงานก็ได้ทำการ ตอนของน้องทิ้งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดว่าสมมติเงื่อนไขการเข้าขันทีนะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยก็คือหลักๆเลยนะคะ ต้องเรียนปานทานตะวันใช่ไหมคะ ขั้น ยี่สิบห้า ขึ้นไป แล้วก็ต้องเป็นตัวละครผู้ชาย ตัวละครผู้ชายต้องผ่านการตอนแล้ว แล้วก็มีค่าอดตนขึ้นไปนะคะ แต่ทีนี้ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องเรียนปานทานตะวันก็ได้ ขอแค่มีไอเทม แนะนำสำนักขันทีนะคะ ซึ่งไอเทมตัวนี้สามารถได้จากโคมแดงนะคะ เอ่อ เงื่อนไขการได้โคมแดงคืออะไรก็คือ ทีมงานไม่แน่ใจนะว่ามันจะแบบเป๊ะๆไหม แต่ถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขตามนี้มีโอกาสได้รับแน่นอนเลย คือหนึ่งเป็น วี ไอ พี ยุทธภพนะคะ ก็คือต้องเติม วี ไอ พี ก่อน สอง ต้องตอนก่อน ก็คือตัดรอเลย ตอนของรักรอนะคะ <coughs> สาม ค่าความแข็งแกร่งนะคะ ก็คือต้องอดทนขึ้นไปนะคะ สี่ หัวชั่ว แล้วก็ห้า มีค่าความชั่ว ทีมงานไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่าความชั่วตรงเนี้ย หนึ่งพัน แต้มขึ้นไปนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ที่โคมแดงจะวิ่งมาหาเรานะคะ ซึ่งพอโคมแดงมาปั๊บก็จะได้ป้ายแนะนำเข้าสำนักขันทีนะคะ แล้วพอถ้าสมมติว่าเราได้ป้ายปุ๊บใช่ไหมคะ ให้เรามาที่จินหลิงนะคะ แปดสามเก้าหนึ่งห้าสามศูนย์ นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเริ่ม quest เข้าขันทีเนาะ โอเค นี่ สำนักขันทีไม่ต้อนรับผู้ไม่มีชื่อเสียง พาง เรียบร้อย เอ่อ ง่ายดายเหลือเกิน <laughs> แล้วป้ายก็จะหายไปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นสำนักขันทีแล้ว นี่ไง นะ คือ ขอแค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตอน อวดตน อือฮึ แล้วก็มีป้ายแนะนำ ก็มาคุยๆได้เลย เดี๋ยวเรามาเอาชุดขันทีจิ๋วกันดีกว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ โอเค ก็ถ้าจะทำเหมือนก่อดอกท้อกับวังบุปผานะคะ คือต้องไปคุยกับช่างตัดเสื้อแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตรงไห่ ก็จะได้ชุดขันทีตัวน้อยมาเนาะ อันนี้มี quest ให้ทำอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินทำ quest กันหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวชุดค่อยเอาก็ได้ วังหลวงแห่งฮ่องเต้มีลานโอบล้อมอยู่ซ้ายขวาบนกลม ล่างเหลี่ยมดูสมดุลปรับระบบของหยินหยางโดยมีหน้าต่างอยู่สี่ด้าน มีห้องทั้งหมด สิบสี่ ห้องจึงทำให้อากาศเย็นสบายในฤดูร้อนอบอุ่นในฤดูหนาว โอ้ อ๋อกดผิด อย่าเห็นว่าเป็นเพียงแค่ขันที เพราะขันทีอย่างข้าไม่ธรรมดาแต่ก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน โอ้ ไปยังดินแดนลับน่า อันนี้ น่าจะเป็นในถ้ำปะ มันไม่เชิงในถ้ำค่ะ มัน เออเขาเรียกว่าอะไร ถ้ำ <laughs> แล้วไงต่อ ค้นหาทางเข้าแท่นรูมวัง และเข้าไปพบเจ้าอุจิ นี่เหรอ เฮ้ย สรุปตาย <laughs> โอ้ ทางเข้าเป็นท่อ อะไรอะ เปิดแผนที่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ด้วย น่าจะกดได้ โอเค อ๋อ ที่นี่คือวังใต้ดินนะคะ เป็น เอ่อ ใต้ดินของจินหลิงอีกทีนึง ลูกศิษย์สำนักขันทีอย่างข้าจะต้องรักตัวเอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะมีแต่คนดูถูกเจ้า และเข้าขันที เมื่อเข้าร่วมสำนักขันทีแล้วเจ้าจะต้องตัดขาดจากอดีตทั้งหมด ต่อไปปฏิบัติตามกฎของสำนักขันทีเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเจ้าไม่ตายดีแน่ จะจดจำคำสอนนี้ขึ้นใจละ นอน <laughs> เรียกชื่อเราด้วย เมื่อเจ้าเข้าสำนักขันทีแล้วก็ถือเป็นคนของพระพันปี การที่สำนักขันทีพยองในยุทธจักรได้ก็เพราะฝีมือพระพันปี เจ้าไปพบพระพันปีอย่าได้เสียมารยาทเป็นอันขาด เจ้าเตรียมตัวก่อนเสร็จแล้วรายงานข้าหลังจาก ข้าเรียกแล้วเจ้าค่อยมา เรียกชื่อเราด้วยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ ทำไมอะเข้าไปไม่ได้หรอ นี่คืออะไร ไม่มีอะไรขวางอยู่อ่ะ อ๋อ ลูกศิษย์สำนักขันทีข้าจะต้องรักตัวเอง อ๋อ โอเค ให้ข้าไปแจ้งก่อนแล้วเจ้าถึงจะเข้าไปได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย คุยทางไกลด้วยลุกไม่ได้ ใช่ปะเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่ได้ บังคับฝืนใจกันจัง โอเค ในเมื่อปฐพีนี้กลายเป็นศัตรูแล้วจะกลัวอะไร เจ้าสำนักเว่ยข้าเป็นลูกศิษย์จนใหม่จึงจะมาเข้าเฝ้าโอเค อีอี <laughs> ลูกศิษย์คนใหม่น่าสนใจทะเลทุกไร้ขอบเขตย้อนกลับคือท่าเรือ วางดาบสังหารเดินดินเป็นพระพุทธเจ้า อยากจะถามเจ้าว่าสามารถเชื่อถือพระพุทธเจ้าได้ไหม นี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ โอเค ถ้าเกิดว่าเราจะไปคุยกับกันต่อก็กดขอลานะคะ โอ้ย บังคับกันจุง ไปคุยกับเว่ยอู่เหยียน ใครคือเว่ยอู่เหยียน กด M ก็คือเขาปะ เอา <laughs> อามิตาพุทธศาสนาเมตตา ข้าพเจ้าเป็นมาร เจ้าสำนัก เฮ้ย มีตัดฉากว่ะ อ๋อ เน้นความเร็ว อืม ก็คือกระบี่ของขันทีนะคะ จะเน้นความเร็วมากกว่ากำลังเนาะ อืม โอเค คือทีมงานมองไม่เห็นได้สัญลักษณ์ตรงนี้ กลมกลืนเหลือเกินพี่จ๋า อีอี เกลียดการหัวเราะอะ <laughs> สถานที่ที่พาเจ้าเข้ามาในดินแดนมารกระบี่ เมื่อเจ้าเข้าสู่สำนักขันทีจะต้องเลือกสายกระบี่ หรือจะเลือกสายสังหาร เจ้าจะได้ตระหนักถึงแก่นแท้ของวิชากระบี่ ในอดีต มารกระบี่ตกโกคิ้วป่าย ใช้กระบี่ตะลุยบูลิมไม่เคยแพ้ ไม่เคยพ่ายแพ้ ตอนนี้เจ้าอยู่ในสำนักขันที อนาคตก็สามารถเรียนถึงเคล็ดกระบี่จันทราหนึ่งเดียวในใต้หล้าได้แล้ว ในอนาคตเจ้าจะเข้าใจเอง อีอี <laughs> เข้าใจในเพลงกระบี่แล้วครั้งนี้ดูว่าเจ้าจะมีจิตใจสังหารหรือไม่ ไปเถิดสังหารมือดีมียุทธจักรที่แท้จริงหนึ่งคน ทำลายผู้เล่นที่มีกำลังสูงสุดเพื่อวิธี เพื่อพิสูจน์วิถีกระบี่ เฮ้ย ก็คือให้เราไปฆ่าคนเหรอ Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อกดนี่ อันนี้ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะทำให้เราออกจากวังนี้ได้นะคะ แล้วคือยังไงอ่ะให้เราไปฆ่าคนอย่างนี้เหรอ เอาไปยังวังแล้วกัน งั้นเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตไปเตรียมคนที่จะฆ่าก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเหยื่อสังเวย โอเค ตอนนี้ทีมงานก็เตรียมเหยื่อสังเวยมาแล้วนะคะ ก็คือน้องอารุ ก็เขาบอกว่าให้เราไปไล่ฆ่าหนึ่งคน งั้นเดี๋ยวทีมงานก็จะลอง ฆ่าทิ้งดูนะคะน่า เลือดเย็นปะล่ะ อะพัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ ทีมงานว่าทีมงานปัด ปัดสแต็กอารุไว้แล้วนี่ หลบอย่างห้าวหาญสักครู่นะคะ โอเคพร้อม <laughs> อะพัวอะพัว โอเค มีเลือดลดนะคะ แต่ว่า ก็หลบหลีกยังดีอยู่ อ๋อ ไม่ใช่อะไรหรอก ทีมงาน เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้คือไม่ได้ปรับไว้เยอะ แล้วก็ของไม่ได้ดีอะไรมาก วันนี้จะตายไหม ติดหลบหลีกนะประเด็น ตายอยู่แหละแค่ต้องใช้เวลา โอเคค่ะ จากที่พยายามตักตามตีมานะคะ น้องจะตายแล้วนะคะ กดไม่ทัน ไปคูดาว อันนี้คือเราก็ต้องตีให้ตายนะคะ สำเร็จภารกิจไปแล้ว ไม่ เราต้องซ้ำ นี่ไง โอเค อันนี้ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือ quest เสร็จเรียบร้อย เราจะก็จะกลับไปส่งที่สำนักขันทีกันนะคะ ตรงนี้ปะ ขออนุญาต สงบศึกก่อน จะเห็นว่าพอเราฆ่าคนปุ๊บค่า พี เค เราขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อืม เลี่ยงได้ก็เลี่ยง อันนี้ทีมงานมาฆ่าเพราะว่า เอ่อ เรียกได้ว่าอะไร เราได้รับมอบหมายมา เนาะ ทำไมเราจะเป็นขันทีที่จิตใจดีบ้างไม่ได้เนี่ย โอเค ขึ้นไปอีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทีมงานว่ามันอยู่ข้างใต้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนหลงทางจ้า มีคนหลงทาง เพราะว่า มันเป็นถ้ำใช่ไหมตอนแรก แล้ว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  หาทางไปไม่เจอ โห เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ ทีมงานเพิ่งสังเกตว่า ไอ้ตัว teleport ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สำนักขันทีอย่างอารุอ่ะ จะมองไม่เห็นนะคะ แน่นอนว่าเวลาเราส่ง quest ป้าบเขาให้ ทีมงานก็ลืมว่ามันมีจุด warp ของสำนักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็วิ่งหาดิ เราก็จะกลับมาที่ขันทีได้ เพราะว่าในส่วนของจุด warp ตรงนี้เราลบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเพื่อที่จะ เข้าไป เขาเรียกว่าอะไร เคารพเจ้าสำนักนะคะ สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์สำนักขันทีทำงานได้เรียบร้อยดี ตั้งใจทำงานและเจ้าจะได้ รับค่าตอบแทน อือฮึ คราวนี้ก็คุยกับใครเนี่ยเกาชี เกาเชิญ เจ้าสำนักทำตัวพิลึกกึกกือ ขนาดข้ายังไม่เคยเห็นหน้าที่ที่แท้จริงของเขา ผู้ดูแลใต้เท้าลูกศิษย์ได้เข้าพบเจ้าสำนักแล้ว ใต้เท้าพันปีพาเจ้ามาเรียนรู้ที่ดินแดนมารกระบี่แล้วจริงๆ นี่เป็นความโชคดีของเจ้า ดูเหมือนว่าใต้เท้าพันปีจะเรียนรู้เจ้ามาก ดังนั้นอย่าทำให้ใต้เท้าผิดหวัง ตัวตนเป็นลูกศิษย์สำนักขันทีในอนาคตจะมองเรื่องในสำนักเป็นหลัก สำนักขันทีถึงแม้จะมาจากในวังแต่ก็ไม่มีกฎ มากมายเหมือนในวัง อ๋อ ทุกอย่างใช้กำลังเป็นสำคัญ ท่องยุทธจักรใครตามข้ารุ่งเรืองใครขวางข้าตาย โอ้ แม้จะพูดเช่นนี้แต่ก็อย่าคุยโวโอ้อวดจนเกินไป หลีกเลี่ยงเสียชีวิตเพราะเรื่องเล็กน้อย ทำแต่ความดี เมื่อกี้ยังให้เราไปฆ่าคนอยู่เลย เจ้าจะได้รับความรุ่งเรืองอย่างแน่นอน วรยุทธ์ในสำนักลึกซึ้งมาก เพียงแต่เจ้าพยายามไม่ช้าบูลิมก็จะไม่มีใครเปรียบ เจ้าโอเค นับแต่วันนี้เจ้าเป็นศิษย์สำนักขันที เจ้าไปรายงานตัวกับอูจีที่หน้าประตูเถิด โอเค ข้ารู้แล้วใต้เท้าพันปีเกากงกงชื่นชมเจ้ามาก แต่เจ้าก็ต้องแสดงกำลังของตัวเองมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองด้วยนะ ไม่รีบไม่รีบ บางทีก่อนที่จะเข้าสำนักก็มีเจ้าก็มีชื่อเสียงในยุทธจักรแล้ว แต่คนในสำนักขันทีแต่ไหนแต่ไรก็มี ผู้มีวรยุทธ์เข้ามาไม่น้อย เจ้ากับข้าก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในสำนักเท่านั้นเอง โอเค ทีมงานว่าเขาดูลึกลับเหรอ อ่านยากแท้ โอ้ ก็ว่าร่ำรวยขนาดนี้พวกนางอยากงก ทำไมฟีลทีมงานเหมือนดูเดอะมัมมี่อยู่เลย <laughs> ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ถ้าเกิดหลายคนเคยดูคือเขาจะแบบ ใต้ดินอย่างนี้ สมบัติอย่างนี้ โอเค คราวนี้เราก็ทีมงานก็จะขอหยุดไว้แค่นี้นะคะ ก็คือเป็นการที่ว่าเราเข้าสำนักขันทีแบบเต็มตัวแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าการจะเข้าขันทีได้เนี่ยมันเอาจริงๆเงื่อนไขมันไม่เยอะเลย อย่าง ที่บอกว่าต้องเรียนปานทานตะวันใช่ไหม ก็ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่ามันเรียนยากหรือว่าเฮ้ยชาตินี้ไม่มีโอกาสได้เรียนหรอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองมาทำเงื่อนไขที่โคมจะเข้ามาหาเราดีไหม อย่างแรกเลยก็คือหนึ่งเป็น วี ไอ พี ยุทธภพ สอง มีปานระดับฝีมืออวดตน สาม หัวชั่ว สี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรแล้วนะ ที่มันดูตรงเนี้ย ค่าความชั่วเกิน หนึ่งพัน ขึ้นไป ก็คือค่าความชั่วได้จากไหน ตอนแรกทีมงานมี หนึ่งพัน ใช่ไหม แล้วก็ทีมงานก็ไปฆ่าอารุตายเมื่อกี้ก็ขึ้นมาหนึ่งแต้ม เรียกได้ว่าฆ่าคนโคตรเยอะ เออ คือถ้าเกิดว่าจบจากสำนักนี้แล้วแบบจะไปเข้าสำนักไหนที่เขาเป็นคนดีนี่คือยากเลยอะเอาจริงๆ ก็คือค่าความชั่ว หนึ่งพัน ขึ้น แล้วก็อะไรนะปานอวดตนพูดไปแล้ว แล้วก็ตอนใช่ เป็นตัวละครเพศชายที่ต้องผ่านการตอนด้วย ถึงจะสามารถเข้าสำนักขันทีได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขตรงนี้ครบอะ โคมแดงมีสิทธิ์จะเอาไอ้ ป้ายคำสั่งเข้าขันทีมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่คิดว่าเฮ้ยคงไม่ได้เรียนทานตะวันหรอกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือ รอโคมแดง <laughs> ซึ่งไม่รู้อันไหนมันจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็จะขอลาไปก่อนด้วยที่ว่าน้อนเข้าขันทีได้แล้วนะคะนะเป็นลูกศิษย์ขันทีเรียบร้อย ความจริงก็เข้าได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็ เดิน quest ในสำนักให้ดูนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าน้องหายตุ้งติ้งแล้วปะอ๋อไม่ยังตุ้งติ้งอยู่ <laughs> คือเรียกได้ว่าความตุ้งติ้งนี้ติดตัวน้องไป ตลอดกาล จนกว่าน้องจะเอาของรักต่อกลับคืนนะคะ โอเคค่ะ ผู้เล่นก็อย่าลืมไปกดให้กำลังใจทีมงานได้ที่ Channel YouTube Monster Caster นะคะ ส่วนวันนี้ทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ